สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ ก็เป็นหมูกรอบทำเองด้วยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นหมูกรอบนะฮะแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ วันนี้ผมจะใช้อยู่ที่แถวหนึ่งนะครับทำไม่ได้เยอะมากนะ จากนั้นนะครับเราก็จะมาตำเครื่องนะครับ ก็ใส่พริกไทยลงไปนะฮะเครื่องต่อไปก็จะเป็นพริกแล้วก็กระเทียมครับ เราจะตำ3อย่างนี้ให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มความเผ็ดร้อนไปอีกนะครับ ก็เพิ่มพริกแห้งเข้าไปได้ครับ ความละเอียดผมก็เอาที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะผัดกันได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นพริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ผัดพริกให้หอมเลยครับ ใช้ระดับเป็นไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชานะครับซอสปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสสักนิดหนึ่งครับสำหรับผงชูผงปรุงนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผมก็จะเติมน้ำลงไปอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำมันมีความขลุกขลิกหน่อย จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้าเครื่องก่อนครับ เครื่องมีความเริ่มข้นหนืดขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใส่เป็นหมูกรอบลงไปนะครับ หมูกรอบของเราก็สุกมาแล้วเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ความกรอบความสุกอีกนะครับ ก็ทอดซ้ำก็ได้นะครับ พอทุกอย่างผัดเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วก็โรยเป็นใบกระเพราลงไปครับ จากนั้นก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยพอให้ใบกะเพรามันสลดลงนะครับ ส่งกลิ่นหอมดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูผัดกะเพราง่ายๆของเรานะครับ ก็จะเป็นผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทำนะครับ ก็ลองนำไปทำทานกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ